เฮ้ย ผมว่าหลังๆมาดิผมชักจะเล่นเกมผีเยอะเกินไปแล้ววะทุกคน ดูดิ นี่ก็เกมผี นั่นก็เกมผี เกมผี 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 เกมผีเต็มไปหมด เล่นเยอะๆเข้าบางทีมันก็เอียนเหมือนกันนะ งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้เราไปเล่นเกมเบาๆสมองกันบ้างดีกว่าไหม อันนี้เบาจริงไม่จอจีนะ เราจะตัดพี่ผมพี่แกไงดี อย่างงี้ อุ้ย อย่างงี้ ผมส่งพิซซ่า เป็นไงลุงชอบไหม ผมชอบ โอเค เอาลุงเอาทรงนี้ไป พี่อยากได้ทรงทหารไหมครับ ผมตัดเป็นนะ นี่ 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 โอ้เป็นไง หล่อเท่ไหมพี่ <laughs> ตัดเพื่อเล่น อุ้ย คลิกเมาส์ตัดว่ะ It's a paper guy ไหนลอง ชืบ แล้วก็ ปล่อย อ้อ โอ้โห เป็นไง เหมือนเป็นมือกรรไกรตัดกระดาษ แวบ โอ้ย เป็นกระดาษหมดเลย น่ารัก ชอบเกมน่ารักจัดๆ นกไปไหนเนี่ย สัตว์ป่าน้อยใหญ่ โอ้ย อันนี้เราเหรอเนี่ย ปังปอนหรือเปล่า ผมสามเส้น สวัสดีทุกคนครับ ผมเคน Kenny Nice วันนี้เราอยู่กันในเกม It's a Paper Guy มันคือกระดาษ มนุษย์กระดาษประมาณนั้นแหละ โอเคมาจังหวะนี้ผมว่าน่าจะต้องตัดเชือกนี้ ฮะ แวบ อุ้ย มันแต่ต้นไม้ก็ขาด คมมาก โอเค โอ้ดูท่าเดินซะก่อน ละล้าละล้าละล้า ท่าเดินโคตรละล้าเลย เฮ้ย เจ้ากระรอก แกหลบหลังต้นไม้เหรอ ไหนฉันขอตัดต้นไม้อึบ เฮ้ย เอาเพลงดับ <laughs> งง เนี่ย เฮ้ย เราตัดได้ทุกอย่างจริงเนี่ย เฮ้ย ดูดิ ตัดได้ทุกอย่างในฉากครับทุกคน เจ้ากระรอก อย่าไปซ่อน ฉันอยากเห็นหน้าแกชัด มา ไปต่อก็ได้ เกมชิลแบบนี้รู้สึกเล่นแล้วสบายใจจังเลย ไม่ต้องหน้าดำคล้ำเครียด เจ้ากระต่าย ขอเล่นด้วยหน่อยดิ ทำได้แค่ตัดอย่างเดียว โอเคไหมงั้นเราจะไม่ตัดโมซัวแล้วกันนะ กระต่ายน่ารักจังเลย มาว่าแต่เนื้อเรื่องคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย อุ้ย ตรงนี้เป็ดด้วย นี่น่าต้องตัดเชือกของนี้ อึ๊บ ปุ๋ม เย่ มีสะพาน มีทางแยกว่ะ ไปไหนดี ซ้ายขวา อุ้ย ก้อนเมฆนี่ตัดได้หรือเปล่า อุ้ย ตัดได้ยันก้อนเมฆ สุดยอดไปเลย ไปข้างบนก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ อุ้ย ใครเนี่ย คุณลุง อย่ามากวนฉันฉันกำลังตกปลาอยู่ อ้าว เหรอ ลุงตกปลาทำไมอ่ะ นี่ <laughs> ลุงตกไม่ได้แล้วที่อันนี้ลุงมันขาดไปแล้ว <laughs> ผมตัดทิ้งไปแล้วนี่ ตัดทางน้ำเลย ลุงตัด <laughs> ลุงตกปลาไม่ได้แล้ว ไม่ยอมปล่อยใช่ไหม โอ้ยเจ้าปลานี่มันแข็งแรงดีจริง ไม่ใช่ปลาแข็งแรงหรอกลุงผมเป็นคนตัดเชือกลุงเองแหละ <laughs> หวังว่าจะไม่โกรธกัน ไปต่อไปต่อ อะไรวะเนี่ย อ้าวทางตันเหรอ ไม่น่าใช่แต่ตัดได้อึ๊บ อุ้ย ตัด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  รู้สึกเหมือนเล่นนินจาฟุตหรือฟุตนินจานะผมจำไม่ได้ น้องๆอายุ18 ปีขึ้นไปน่าจะทันเกมพวกนี้ เฮ้ย ผมเป็นใครตรงนั้น สวัสดีครับ โอ้ไม่ป่าของฉันอ้าว อันนี้ป่าคุณเหรอขอโทษครับผมเดินไม่ได้ผมเลยต้องตัด <laughs> อย่าโกรธกันเลยนี่อะไร ป่าข้างหน้ามีบ้านกังหันลมเหรอ ตัดป้ายได้ไหม ตัดป้ายทิ้งเลย ไหนไหนไหนบ้านกังหันลม ขอดูหน่อยขอดูหน่อยเฮ้ยนั่นหรือเปล่าเห็นแวบๆนั่นไง โอเคมาเฮ้ย คำเตือนอันนี้เป็นหมาเลวอ๋อหมาดุใช่ไหม ใจเย็นเพื่อนเราเป็นมิตร เอากระดูกไหมกระดูกไหม หยิบกระดูก ไม่ได้ตัดกระดูกทิ้ง ตัดให้หมด ไม่ได้เหรออันเนี้ย ตัดป้ายทิ้งแม่งอ่ะ ตัดป้ายหมาดุทิ้งกลายเป็นหมาใจดีเลยเฮ้ย โอ้น้องโดนเชือกมัดคอมาพี่ตัดให้นะนะ ว่าไงลูบหัวได้ไหม ลูบหัวลูบหัวลูบหัว ลูบไม่ได้ตัดบ้านทิ้งเลย <laughs> บ้านขวางทาง เฮ้ย โอ้นี่น้องมากับเราเหรอ โอ้ดีดีดีมาเป็นเพื่อนร่วมเดินทาง มาไปที่บ้านกังหันลมกันดีกว่า เฮ้ยเราเจอคนนอนหลับหนึ่งคน เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อลมพัดกระดาษเหรอ แล้วโอ้เดี๋ยวตัวปิวเพิ่งเห็น ใจเย็นเราต้องตัดกังหันเหรออ่ะ อึ๊บมาตัดให้หมดเลย โอเคว่าแต่คุณลุงนี่เขาไม่ตื่นเลยเหรอลุง <laughs> อ้าว ลุง ลุง โอ้ ลุงแม่งตื่นแล้วหลับไวมากโอเคไม่เป็นไรเฮ้ยเอ้าเขาได้แล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้ผมกดเล่นเมื่อกี้เขาได้เฉยเลย โอเคดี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  เกมดีเกมดี เบาสมองเลยจัง เฮ้ยอะไรอ่ะแม่น้ำเฮ้ยปลาตัดปลาได้ไหม เราตัดปลาไม่ได้แต่เล่นได้โอเค ไม่งั้นมันจะดูทารุณกันไป แล้วไงอ่ะ หรือไม่ได้ไปทางนี้อ๋อไปทางนี้หรือเปล่า เอออาจจะใช่ อึบตัดปลาตัดปลาขวางทางขวางทาง แวบแวบแวบ ภาพน่ารักจังผมชอบภาพมาก เฮ้ย อ๋อเนี่ยหมู่บ้านเฮ้ยมี barber ร้านตัดผมด้วย อ้าว ขอโทษทีนะเมืองนี้ไม่อนุญาตให้หมาเข้างั้นก็ไม่ต้องมีป้ายดิครับ โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่เมือง <laughs> ง่ายจังเลยคนในโลกเกมนี้ โอ้ดีเดียวชอบ โอ้ยตัดไปอย่างหน้าต่าง <laughs> ขอเข้าสำรวจบ้านหน่อยครับ อะไรอ่ะ นี่บ้านใครเหรอ ขอเดินเล่นหน่อยนะครับ อุ้ย เจ้าแมว แกขึ้นไปทำอะไรบนนั้น อยากจะช่วยหรือเปล่า ไง เฮ้ย เล่นกันด้วยเป็นไง น่ารักโถ เล่นด้วยได้ไหมขอคอเคลียร์บ้างดิ <laughs> อันนี้อะไรเอ่ยเฮ้ยเวลามันเดินด้วยเนี่ย ตัดได้ไหม ตัดเวลา อุ้ย <laughs> ตัดเวลาได้เวลาหยุดเดินโอเคดีมาก อุ้ย สวัสดีครับ ถึงเวลากลับบ้านแล้วสินะเนี่ย ฮะ อ๋อรู้ว่าเราตัดเวลาเมื่อกี้ อะไรเนี่ย I never we don't ฉันไม่เคยทำพวกนี้เสร็จมาก่อนเลยอ๋อไฟล์เนี่ยไม่ต้องทำครับ โอ้ยไม่มีไฟล์เหลือแล้ววันนี้ฉันทำงานหนักมาก <laughs> เป็นเกียรติที่ช่วยครับนี่ไม่ต้องทำไม่ต้องทำโอ้ยตัดเรียนคำพูดเลย โอเคไม่เป็นไรละ ทำแล้วดี อันนี้ ตัดได้หรือเปล่าอุ้ย <laughs> ล่วงไปเลย เฮ้ยตรงนี้มีร้าน barber ว่ะร้านตัดผมทุกคน ไหนขอเข้าไปดูหน่อย วันนี้ลูกค้าเยอะจังเลยอ่ะแล้วก็กรรไกรฉันก็พังด้วยอ่าน่าเป็นไงอยากให้ผมช่วยแล้วสิ มาเลยครับเฮ้ย อ๋อให้เราช่วยได้เลยใช่ไหม เฮ้ยเจ๋งว่ะอย่างนี้เราได้ออกแบบเองเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้เดี๋ยวก่อนนะเอาพี่คนนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เราจะตัดพี่ผมพี่แกไงดี อย่างนี้ อุ้ย อย่างนี้ ผมส่งพิซซ่าเป็นไงลุงชอบไหมผมชอบโอเคเอาลุงกับทรงนี้ไป <laughs> ได้เหรอเออได้เอาเถอะ มานี่พี่คนนี้พี่คนนี้เอาพี่คนนี้ก่อนคนกลางคนกลาง พี่คนนี้เป็นทรงแอฟโฟ พี่อยากได้ทรงทหารไหมครับผมตัดเป็นนะนี่ นี่ นี่โอ้เป็นไง หล่อเท่ไหมพี่ <laughs> โอ้ทรงแต่ละคนโอเคมาพี่คนนี้น่าจะมาโกนหนวดใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะขอลองเอาแบบทรงก่อน อึ๊บ อันนี้เหมือนผ้าเลย ผมรู้แล้วพี่ทรงอะไรดี นี่เป็นไงพี่ ทรงหนวดแบบน่ารักน่ารักเป็นไง โอเคไหมทุกคน หวังว่าจะชอบ เป็นไงพี่ผมตัดให้ลูกค้าพี่เสร็จแล้ว ว้าวฉันว่างานนี้นี่เหมาะกับนายเหมือนกันนั่นเนี่ยนะใช่เลยครับบอกแล้วผมเป็นนักออกแบบที่ดี สนุกจังเลยอ่ะโอเคร้านนี้ร้าน shop มีอะไรไหม
Parani papo payo.
เราไม่มีเงินพอที่จะซื้อยางพวกนี้เหรอเฮ้ยงั้นเราก็ตัดป้ายราคาทิ้งดีครับ
Oboje obeje.
โอเคขอให้สนุกกับการ <laughs> ห่วงยางเอาเลยห่วงยางมาด้วยเฮ้ยสุดยอดขอบคุณครับ โอ้ตะกะโลกในเกมนี้มันดีจังเลยครับ ขอแค่ไม่มีป้ายแล้วก็ทำอะไรก็ได้ นะทางขวามีอะไรเนี่ย เฮ้ยผมเห็นใครทำอะไรข้างบน สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่เอ่ย การตัดของพวกนี้เนี่ยมันเป็น passion ของฉันเลยแหละ ให้ผมช่วยไหมครับผมอยากช่วยนะ ตัดผ่าครึ่งเลยนะมั้ย เฮ้ย เอาเดี๋ยวก่อน ตัดมาเป็นรูปหมาแล้วหมากลายเป็นครึ่งตัว ผมว่าผมตัดผิดปะ ขอโทษนะครับแล้ว ฮะ โอ้ในที่สุดฉันก็ได้พักสักทีหนึ่ง โอเคงั้นผมว่าเรากลับไปดูทางนั้นก่อนดีกว่าไหมมันมีทางนึงที่ผมไม่ได้ไป ทางนี้ทางนี้ นี่อาจจะเป็นทางลับก็ได้นะ เฮ้ยเราเจอไอ้หนูคนหนึ่งสวัสดีจ้า แม่หนูเป็นกัปตันที่เก่งที่สุดในโลก โอเคเชื่อเฮ้ยคุณแม่อยู่ข้างในใช่ไหมน่ะเห็นหน้าต่างตึ๊บอุ้ย แต่โดนคำพูดน้องขอโทษครับ สวัสดีครับคุณแม่ เฮ้ยแล้วทำไมตัวไหลตัวเอียงเดี๋ยวก่อน
Bawe? Showi babu.
My wife never reach ภรรยาฉันยังไม่เคยไปถึงเกาะนี้มาก่อนเลย แต่ว่าฉันก็ยังรักเธอมากเหมือนกันอ๋อเป็น LGBTQ+ ใช่ไหมครับ แล้วทำไมบ้านมันเอียงวะเนี่ย <laughs> ผมเดินแล้วผมตัวไหลด้วยนะ โอเคเหมือนจะไม่มีอะไรงั้นเราก็ไปลงเรือกันดีกว่า ผมเห็นเรืออยู่ทางฝั่งขวาอยู่ นี่เรือ ขอขึ้นเรือหน่อยได้ไหมครับ อยากจะช่วยฉันพาเรือนี่ข้ามมหาสมุทรหรือเปล่าข้ามทะเลหรือเปล่าได้เลย มาเจ้าหมามาได้ไหมดีมาก ไปเลยครับ พร้อมแล้ว ออกทะเลกัน ถึงเวลาไปแล้วลูกเรือ ไป เย้ เฮ้ยเดี๋ยวตัดขึ้นตัดขึ้น <laughs> อย่ามาจมเรือเรา เฮ้ย เดี๋ยวมีโดนปลาหมึกตัดได้หรือเปล่ากูตัดได้เฮ้ยนี่หินโสโครกตัด โอเค เฮ้ยสนุกมีใหม่แล้ว ตัดให้หมด ตัดให้หมดแค่นี้น่ะ กล้วยกล้วย ว่าแต่เสียงเรือเครื่องยนต์เรือทำไมเหมือนเสียงคนทำปากไงไม่รู้ <laughs> เฮ้ยปลาหมึก หินโสโครกตัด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 ให้หมด ยาวไปยาวไป เฮ้ยถึงแล้วหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวปลาหมึกขาเคล็ดหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยตัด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  เย่ ไม่ได้แอ้งครับบอกเลย ถึงแล้ว เย่เทียบท่า ถุง โอเคขอบคุณมากครับ มาว่าแต่เราไปไหนต่อเลย เฮ้ยตรงนั้นใครน่ะ อ๋อเอ็นเคเดียเหรอ จบแล้วเหรอครับเนี่ย
Ho bada. Hidi.
กาแฟ อันนี้
Abayaye, abaye.
โอ้ฉันเห็นนายกำลังหาเพื่อนใหม่ใช่เลยครับ คนนี้ ค้อนกระดาษกรรไกร เป่ายิงฉุบหรือเปล่า
Haha, e, namate.
ได้โปรดอย่าตัดเสียงเพลงพูดอย่างนี้ก็อยากลองอ่ะ
Hmm. Popo.
<laughs>
Haha, e, namate.
ตัดเลย โอเคไม่มีอะไร
Hmm. Huh.
บางทีเราอาจจะต้องตัดเส้นทางนี้นะแต่ว่าโอ้เฮ้ยไม่เป็นไรแล้วไงนายอยู่นี่แล้วโอเค อันนี้ล่ะ
Hmm.
ฉันมีพิซซ่าแค่6ถาดนายอยากจะสั่งด้วยไหม โอเคพิซซ่าพี่ให้ผมเอาตัด
Hey.
<laughs> ตัดไม่ได้โอเค เฮ้ยจบแล้วเหรอ โอ้จบไวจังเลยครับ กำลังเพลินเลย ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ โอเคมีเจ้าแมวกลับมาอีกแล้ว โอเครู้สึกฟีลกู๊ดผ่อนคลายมากๆครับเกมนี้ <laughs> จบแล้ว โอเคกลับมาหน้าต้นเกม <laughs> ไม่ต้องตัดคลิปดีมาก ก็โอเคครับถือเป็นเกมผ่อนคลาย feel good สบายๆเกมหนึ่งที่พักผ่อนจากเกมผีบ้าง <laughs> เล่นแต่เกมผีจนเครียดไปหมดแล้วเนี่ย ก็โอเคครับถ้าชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย